มาอ่าน มาอ่าน มาอ่านข่าวใน เฟซบุ๊ก ให้ฟังนะคะ มีข่าวลงว่าเป็นภาพของสนุกนิว ธรรมกายถามคนกรุงโวย ใจคนหรือถนนที่แคบ ธรรมกายถามคนกรุงโวยพระสงฆ์ธุดงค์ ถ้ารถติด ขออนุญาตเปิดเข้าไปดู ก่อนนะฮะ ถามเราใช่ปะ ถ้าให้เราตอบ คือมีคนอยากฟังคำตอบเรามากกว่าธรรมกายใช่ปะ ไม่ใช่ เราจะบอกว่า ใจคนหรือถนนที่แคบ เราก็เลยถามตัวเองว่า แหม จะให้กูตอบอะไรดีเนี่ย <laughs> แล้วเราก็ตอบว่า ถนนที่แคบ ถนนแคบไป ก็เลยถามตัวเองว่า เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ ธรรมกาย ธรรมกาย วัดธรรมกายนะคะ ที่อ้างอิงจากเว็บสนุก ว่าให้ธรรมกายซื้อที่เพิ่ม แล้วก็ แล้วก็ตัดเส้นถนนเพิ่มนะ สักอีกสามสี่เส้น แล้วก็ แล้วก็ให้เดิน ให้เดินแบบสบายๆ รถจะได้ไม่ต้องติดมาก เข้าใจไหม อย่างโง่สิ อย่างโง่ อีควาย